ใครตกหมึกได้เป็นตัวแรกนะ เดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้ 2,000 บาท
เฮ้ยถามจริง
จริง
มีกำลังใจแล้วเว้ย
โว้
มาเลยนะ
ปูมันหนีบไหม
มันกัดนะ
ตอนนี้เวลา 6:30 นะฮะทุกคนเรากำลังจะลงไป ตกหมึกครั้งแรกครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านทอนที่นราธิวาสนะฮะทุกคนจริงน้องเขาแบบนัดผมมาเป็นปีแล้วนะฮะทุกคนแต่ผมแบบผมไม่ได้จริงๆกับเรื่องนี้ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมเป็นคนเมาเรือง่ายผมก็เลยแบบผัดไปเรื่อยๆตัวเนี้ยผ่านมาเป็นปีแล้วรอบนี้ผมก็เลยนี่ มากับน้องๆนะฮะ3คนนี้นะฮะคือทีมตัดต่อของช่องเรานะฮะทุกคนถ้าทุกคนเห็นคลิปเนี่ย คลิปนี้ใครตัดคลิปนี้ใครตัด สุ่ม <laughs> หนีหมดเลยคลิปนี้ใครเป็นคนตัดโอเคมาอยู่นี่ โอเคนะเบจะหมุนนะ1 2 3มาแล้วทุกคน ใครเป็นคนตัดครับ <laughs> ชัดเจน
ว่าแล้วกูตลอดอ่ะ
ชัดเจน ชัดเจน ไม่ผมจะบอกว่าไอเนี้ยคนนี้เป็นคนซื้อ เองโดนเอง
โดนเองด้วย
นะฮะเดี๋ยวเรารอไกด์เรานะครับทุกคนกังนะฮะถ้าใครจำได้เดี๋ยวเราลงไปทะเลกันไป สบายดี
สวัสดีครับ
โอ้ ไม่เจอนานมากไกด์เรานะฮะทุกคนไกด์บ้านตอน
เอาไว้
กังไกด์เรานะฮะ
ไกด์หรือว่ากัปตัน
กัปตัน
กัปตันเราจะลงไปตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ลำนี้เลยเหรอ
มาเอ้ยอีกลำหนึ่งอยู่ตรงนั้น
อีกลำหนึ่งอ๋อโอเค
ผมละหมาดยังผมละหมาดแล้ว
นี่เราเดี๋ยวรอเขากอมัดละหมาดนี่เลยมีมัสยิดตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังจะลงไปที่เรือแล้วนะครับโอ้โหฝนกำลังจะตกนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจอมรสุมอะไรหรือเปล่านะฮะ
โอเค
แต่ว่าพี่ชาวประมงเขาบอกว่า ถ้ามีฝนปลาหมึกก็มา แสดงว่าเราก็ควรลง
ยิ่งมียิ่งปลาหมึกยิ่งมา
ยิ่งมีปลาหมึกยิ่งมา ทะเลมีคลื่นอยู่นะ
ไม่มันคลื่นมันเนี่ยพออยู่กลางทะเลมันนิ่งละ
อ๋อ
ใช่
ริมทะเลอาจจะมีคลื่นบ้าง สาเลกุม แบนิกเละอะไรบ้านเละก็เละอะไรกี่นี่
Ale klik, ale balik.
อ๋อเบาเละอ๋อนี่ขากลับแล้ว บาboleh sutong tak? Sutong.
Sutong baru nak boleh lah. Molek ada budak mabuk. Hok pergi mabuk budak ni.
อ๋อเด็กเมามุดต่องับปะนี่ อ๋อเนี่ยที่ได้มาเมื่อกี้
ใช่
3ตัว เอาจริงๆนะแบว่าแบเมาอ่ะ ผมเป็นคนเมาเรือทุกคนเมาจริงๆอ่ะไม่ได้เมาไปเล่นๆอ่ะไปทุกคน
มาขึ้นมา
ขึ้นเรือขึ้นเรือ ทุกคนเลย
มาอยู่กลางอยู่นี่เลย
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กลาง เราไม่มีร่มไม่มีอะไรเลยใช่ไหมอันนี้เพียวๆเลย
เพียวเลย
คือแล้วถ้า
ประมงของจริงอ่ะ
ดิบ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 
ประมงจริงๆหลังคาต้องไม่มี
ของจริงอ่ะ ไม่มีเสียเวลามีหลังคา
มีหลังคาเสียเวลา
เสียเวลา
สะพายของจริง
จูชีพก็ไม่มี
ชูชีพก็มี ชูชีพก็บอกมีกังถามนิดนึงได้ป่ะ
ได้
ทำไมต้องมีไฟสีเขียว
เวลาเราเปิดไฟสีแดงสีเขียวแล้วเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเลย
อ๋อมันจะตามไฟ
ใช่แต่เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีอันนี้อยู่แต่เดี๋ยวเราจะตกแบบนี้ก่อน เราจะตกดึงก่อน
โอเคโอเค
ว่าถ้าเราตกแล้วเกี่ยวแล้วรู้สึกว่ามันเมียนเราก็เหมือนกับเตรียมการอะเตรียมของอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เปิดไฟแดง
เปิดไฟแดง
สีแดง
อ๋อไม่เอาไม่ทำสีแดงด้วย
ใช่
เพื่ออะไรสีแดง
มันก็เนี่ยเพื่อให้ดึงให้
สีเขียวยังไม่ขึ้น
มันก็ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าสีขาวมันเป็นไฟปกติอยู่แล้ว
ใครที่มาก็สามารถตกได้ปกติใช่ไหมใครๆเขาทำได้
อันนี้ไม่ถึง 50 เมตรที่ไม่ถึง
อ๋อนี่อันนี้บกอยู่ตรงนั้น
เนี่ย ใช่มันตื้นมากเลยนะ
คือสามารถกระโดดแล้วก็ว่ายไปถึงอ่ะ
ได้
คุณเคยมาตกหมึกไหม
ไม่เคย
โอ้นี่คือเครื่องมือตกหมึก
ห้องวิชาปัตตัน
ทิ้งเลยใช่ป่ะ
ทิ้งเลย โอ
ให้ถึงพื้นเลยถึงพื้น
้ ไปแล้วใส่
เอาเมน
ไอ้นี่น้ำใสมากนะทุกคนน้ำออกแบบ
ลองให้ใส่โดดลงไป
ใส่คุณจะลองโดดป่ะ
มาตีดู
ผมเวลาเรือมันจอด มันเมาหว่ะทุกคน
เร็วนะ
มาเร็วปลาหมึกปล่อยต่อให้ถึงพื้นใช่ป่ะ
ได้ครับ
โอเค มาดูนะฮะ
รู้สึกไหม
แล้วมันจะรู้สึกยังไงถึงพื้น
อ๋อดูเชือกว่ามันตึงหรือว่ามันหย่อน
โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค
ไม่ได้ลึกนะ ปูปู ปูปูทุกคนปูปูปู
ปูปูปู
ปูปูปู เย้ ปูปู ปูปู
โอ้ยใหญ่นะ
ได้ปูตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วยทุกคน
โคตรใหญ่เลย
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ โอ้โหฟ้าแลบด้วยทุกคนเอ้ยฝนกำลังมา <laughs> ได้ปูเฉยหาหมึกได้ปู
ทำไมมันลอยอ่ะปูอ่ะ
คือเราอย่าไปคิด ว่ามันเมา
ใช่
เราไปคิดไม่ได้เราต้องลืมมันทุกคน
ตัดภาพไปยัง
ตอนนี้นะฮะผมรู้สึกว่าผมมันเอ้ย
เฮ้ย
มันหนัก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 
เฮ้ย มึงหรือเปล่า
หนักหนัก
มึงหรือเปล่าลองดูยก
เฮ้ย
ทักษะหน่อยทักษะหน่อย
ทักษะทักษะ
หมุนให้ไว
ทักษะมาดูใกล้ๆมาดูใกล้
ทักษะไอ้บ้า
ไม่มีปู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 
โอ้โอ้โอ้
ปู
ย
ของ
ระวังนะ
ระวัง
โว้
น้ำเลย
ปูมันหนีบไหม
มันกัดนะ
ป้ามันแมงกะพรุน
ว่ายกระปุนเลยกูตกใจ
แมงกะพรุน แมงกะพรุนใส่
ไหนไหนไหน
แมงกะพรุน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โว้มาชาอัลลอฮ์สวยนะฮะทุกคนโอ้โหโอ้โห
ไม่มี
ไปไป
อะไร
ไป
จับ
ทุกคนได้ ใครตกหมึกได้เป็นตัวแรกนะ เดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้ 2,000 บาท
เฮ้ยถามจริง
จริง
มีกำลังใจแล้วเว้ย
มีจะอยู่ฝั่งไหน อ่ะอยู่ไอ้ยี่ไปอยู่ไอ้ยี่ ใครได้ก่อนเพิ่มเงินเดือนให้ 2,000 บาท
ใส่ขอโทษด้วยนะใส่ กูต้องหาคนประสบการณ์เยอะ
ได้มาอยู่คนเดียวแล้ว
อามินไปอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งขวานะ
เอานี่สี
ใส่ใครได้ก่อนเพิ่มเงินเดือน 2,000 บาท ตอนนี้นะฮะมาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนฝั่งขวานะฮะตอนนี้ทั้งอามีนแล้วก็เฮนรี่นะครับทุกคน พยายามตกหมึกอยู่นะครับใส่ได้ยังใส่
ยัง กำลังเข้าในรังมันอยู่
กำลังเข้าในรังโอเคโอเคโอเคฝั่งนี้ก็กำลังหานะฮะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาไม่รู้ใครจะได้เจอก่อนนะใครเจอก่อนได้เงินเดือนนะฮะเพิ่มจากเงินเดือนที่มีอยู่นะฮะอีก 2,000 บาทจัดไป โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าว
2,000
มึงเข้าปาก
โอ้
ไอ้นั้นมึงกระดองมึงยังมีสิทธิ์ไหมนี่
ยังมีสิทธิ์ไหม เอาเลยใครได้ก่อนเดี๋ยวเพิ่มอีก 2,000 บาท ให้โอกาสเพิ่มทุกคนให้โอกาสเพิ่ม คุณมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อย
ให้20
ให้20
ไม่ใช่เต็มร้อยให้100ดิ
โอเคยี่คุณมั่นใจหรือเปล่าครับ
โอ้ยผมเต็มล้านเลยครับ
อะไรนะ
เต็มล้านเลย
เต็มล้านเลยจริงๆใส่เมื่อกี้นะฮะผมขออนุญาต
หักเด้
คือกัปตันเขาบอกว่ามันไม่ใช่ปลาหมึกที่เราตามหา ปลาหมึกที่เราตามหาคือปลาหมึกอะไร
หายไปเลย 2,000
หมึกไข่นะฮะซึ่งเมื่อกี้มันคือหมึกกระดอง คุณไซตัดสินครับทุกคน คนละหมึกกัน มุลา รอบนี้หมึกไข่ชัดเจนนะหมึกไข่นะ
หมึกไข่
3 2 1ไปครับไปครับ นี่ beli อะ
ฮะ
Beli อะ
ปลาหมึกไง
ตอนนี้ผ่านไปสักพักแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ปะ
ผมต้องได้ครับวันนี้ผมต้องได้
คุณมั่นใจแค่ไหนครับ
หมึกมันมีทั่วทะเล
แต่คุณแค่ไม่ได้
ไม่ได้
คุณคิดว่าได้ไหมฮะ
ผมท้อ
คุณท้อ
ตอนนี้
คุณท้อแล้ว
ใช่เพราะว่าพยายามแค่ไหนก็ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขา
เราจะพยายามแค่ไหนถ้ามันไม่ใช่เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากตั้งใจเรียนก่อน
อ๋ออยากเยอะนะ ใช่วะ
ถ้
าบังได้
ถ้าบังได้โมฆะครับทุกคนไม่ได้
ครับ
ถ้าบังได้ก่อนนะ
ถือว่าแฟร์ถือว่าแฟร์
ถือว่าคนอื่นไม่มีละ 2,000
แฟร์แฟร์แฟร์ดีแฟร์ดี
เฮ้ย
อ๋อบูเกลเก ไปลูกไป ไปลูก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  แต่ไป
ได้แล้ว
ไอ้ยี่นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก โอ้
2,000
2,000นี่คือปลาหมึกตายแล้วนะฮะทุกคน เราคือผมอ่ะไม่กินตอนที่กำลังดิ้นนะทุกคนผมสงสารมันขึ้นจากทะเลถ้าสดกว่านี้ก็คือไปกินใต้ทะเลอ่ะทุกคนเลยดูดิความใสอ่ะโอ้โห น้ำจิ้มซีฟู้ดมานะฮะ มานะฮะซีฟู้ด
ใส่เยอะเกินใส่เยอะเกิน
ใส่น้ำจิ้มยังกันได้10 ตัว ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวมันมาไงเดี๋ยวมันมาอีก
เดี๋ยวมันมา
จิ้มเลยจิ้มหัว
จิ้มไปนี่เหรอ
จิ้มเลย
บิสมิลลาห์ทุกคนมา อย่างเงี้ยเหรอซีฟู้ด บิสมิลลาห์ 3 2 1
ไป
กัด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 
อุ้ยน่ากินอ่ะ
โอ้ซีฟู้ดดำไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปกติ
ซีฟู้ดดำไม่เป็นไรนะทุกคน มา 3 2 1
ทีเดียวกัดทีเดียวเลย
อุ้ยอร่อยไหมบัง หวานไหม
หวานมาก เราให้รางวัลคนที่จับได้
ถูกต้อง
ยินดีกับอาเรนะทุกคน 2,000 บาท ผมพลังมาแล้วทุกคนยิ้มมายิ้มมายี่นะฮะตอนนี้ยี่กำลังจะกินอีกตัวหนึ่งนะฮะทุกคนเมื่อกี้อีกลำหนึ่งได้โอเคยี่พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ซีฟงซีฟู้ดจัดไปคุณยี่บินละ
นะ
โอ้ เป็นไง
อร่อยเกิน
โอเค
จ้า
โอ้ อาเรได้ 2,000 เนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าได้ 2,000 น่ะ เงินเดือนเพิ่ม
เงินเดือน
2,000
เดือนเพิ่มมีกำลังใจแล้วเว้ย
ใครได้ก่อนนะ เพิ่มอีก 1,000 บาทเงินเดือน ผมว่ามันเคืองผมนะทุกคน คือมัน <laughs> เหมือนมันเคืองอะได้เฮนรี่นะทุกคน อามีนเคืองนะคิดว่า 1,000 บาทจะได้ที่ใคร เงินเดือนอะ เคือง
ความมั่นใจความมั่นใจ
เคือง ไม่เคืองไม่เคือง
อันนี้เคืองกว่าผมอีกนะ
ได้ก่อน แม่ขอบคุณมากแม่
เฮ้ย
โอ้ยใส่ปลากระเป้าปลากระเป้าโอ้ยใส่ผิดกติกา
ครั้งที่สองแล้วนะ
ปล่อยใส่ก็ได้ปลากระเป้าเหมือนเดิมนะฮะ คือยังไม่ได้ของที่เราต้องการนะก็คือหมึกไข่
ไปแป๊บเดียวได้อีกแล้ว
ไหนดูหน่อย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  โอ้ใหญ่มากทุกคน
สอง
ตอนนี้นะฮะ เปิดไฟแดงแล้วนะฮะ เป็นสัญญาณว่า หมึกจะมาเป็นฝูง
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะมาก
ไหนไหนโอ้
ใจเย็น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 
ตอนนี้นะครับกำลังจะส่องไฟสีแดงนะฮะเมื่อกี้มาเป็นฝูงเลยนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่ามาจากไหนตกตั้งนานไม่มาพอเปิดไฟแดงมาเลยนะครับถ้าบนบกนี่เปิดไฟแดงต้องหยุด แต่อันนี้เปิดไฟแดงนี่มาเลยก็อันเนาโอ้มาแล้วครับตอนนี้ทอดแหไปแล้วทอดแหกลางทะเลสดสด
โอ้บังเยอะ
เยอะเหรอ
ทอดสดสด
เยอะจริงอ่ะ
มาแล้ว ตอนนี้บังดีนก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้บังดีนไม่ไหวแต่ว่าหมึกไหวหรือเปล่าโอ้ โอ้ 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 โอ้เยอะจัดโอ้
ว้าว ปลาหมึกหมดเลยเหรอ
ปลาหมึกหมดเลย โอ้โหตกตั้งนาน ทอดแหทีเดียวได้ไป 4-5 ตัว ตอนนี้มีกองเชียร์นะครับ กองเชียร์กำลังเชียร์ไม่ใช่เชียร์ตกหมึกนะครับเชียร์บังดีนให้อ้วก เชียร์บังดีนให้อ้วก
ทุกคนตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ฝนมานะฮะทุกคน เราอาจจะต้อง ขึ้นบกต้องขึ้นจริงกันแหละฝนตกทุกคน ทุกคน ฝนมาทุกคนเลย
สถานการณ์ตอนนี้ เราคงต้องขึ้นบก ไปก่อนซึ่งเราบอกไป5รอบแล้ว พอมันถ่ายก็ต้องพูดว่าเราจะขึ้นบกเป็นรอบที่6
ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว ไป
ไปเลยไปเลย
ระวังระวัง
ไปเลยไปเลยไปเลย บังโดนเลยบัง เยี่ยมมาก โอ้นายนี่กันเลย
คืนเนี้ยถ้าผมนอนนะทุกคนพอเวลาหลับตาแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ใครเคยเมาเรือหรือเปล่านะพอเวลาลงเกาะทีนึงแล้วมันแบบ มันอย่างเงี้ยผมอธิบายไม่ถูก มันทรมานมากเลยเวลาเราเมาแล้วเหมือนกับมันจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกอะ เย็นเหรอ ทำไมมิน เดี๋ยวคุณเป็นอะไร
เดี๋ยวเขา
เป็นอะไรเนี่ยเอาจริงนะทุกคนจริงๆเรา plan ว่าเราจะอยู่กลางทะเลนานกว่านี้แต่ว่า เป็นเพราะว่า ฝนตกนะทุกคน
พายุเข้าเมื่อกี้
พายุเลยเหรอวะ
มี ช่วงที่เวลาประมาณ9 นาฬิกาประมาณ20 กว่านาที
อะไร9 นาฬิกาคืออะไรวะ ทุกคนเอาจริงๆนะฮะชายหาดกลางคืนอย่างนี้ผมก็ไม่เคยมาวิ่งนะฮะ แล้วฝนตกอีกทุกคนเอ้ย ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะทุกคนใคร มีโอกาสก็ลองมาดูนะฮะใครมาใต้เนี่ยก็แนะนำให้มา เคนเอาไกล แล้วเมื่อกี้บอกให้วิ่งทำไมเมื่อกี้ต้องวิ่งงง
ไม่เพราะว่าเรือมันขึ้นไง
แล้วก็
ตาตัวเดียวมวยแย่งปลาหมึก
โอ้อย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็คือเวลาเราเห็นเรือจะขึ้นฝั่งเนี่ยเราสามารถวิ่งไปแล้วก็จองเลย
ใช่บอกว่าแบบผมขอซื้อ
โอ้โห
ไปบ้างจะถึงแล้ว
ไม่ได้ แม่ วิ่ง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  ไปแล้วทุกคน ทีมงานเรา มาแล้วทุกคน
แค่นี้เอง
โอ้ซื้อ
แต่ บอกว่าสมมติ
ปลาหมึกเขาได้มาเขาได้มาน้อยกว่าเราอีกอะ
เราได้9ตัวนะ
เขาน่าจะไม่ขายเขาน่าจะกินเองอะผมว่า ตอนนี้เราพยายามหาซื้อนะครับทุกคนแต่หาซื้อไม่ได้เลยนะทุกคน นี่ก็โอ้
อันนี้คืออันนี้หมึกอะไรอ่ะ
หมึกกระดอง
โอ้โยนเลยที่ใส่ได้
โอ้เลยทุกคนต้องให้
โอ้จริง
โอ้กระดองผมไม่กล้าจับว่ะ
จับเลยมันตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ มันละโอ้หมึกกระดองคืออย่างนี้ทุกคนมันแข็งจริงนะ
น่าจะตัวผู้เนี่ย
ดูหัวสิทุกคน สดมากทุกคนมาดูใกล้ๆดูใกล้
ๆแม่เขาให้
รอ แม่ให้เหรอ แม่ขอบคุณมากครับแม่ แม่เขาให้นะครับทุกคน พี่เขาให้นะครับทุกคน
เนี่ยแบบคนนี้ก็ให้ ไปเอาที่เรือ
จริงเหรอแม่ แม่ให้เหมือนกันเหรอ ยาอัลลอฮ์ ชาวบ้านให้นะครับทุกคนน่ารักมากคนบ้านทอน โอ้ขอบคุณชาวบ้านทอนมากนะทุกคนน่ารักมากทุกคน แต่หน้าผมเมาทุกคนตอนเนี้ย ไหวปะ
ถามใคร
ไหวบางไหวอยู่แล้ว อ้าววิ่งวิ่งวิ่ง ย่างหมึกกันหมึกสดๆที่เพิ่งได้เมื่อกี้
รองเท้าด้วย
มาแล้วทุกคน
สแลบ
สแลบลจริงๆทุกคนวันนี้ โอ้โห เอาจริงหมึกยังขาวอยู่เลยนะทุกคนดู เพิ่งขึ้นจากทะเลอ่ะทุกคน เอาจริงนะฮะทุกคนปลาหมึกสุกไวมากนะฮะทุกคน ตั้งประมาณ นาทีหนึ่งไม่ถึงมั้งทุกคน มันก็มาแล้วไฟน่าจะแรงด้วยทุกคน มาแล้วทุกคนดูดิทุกคนตอนนี้นะฮะย่างเสร็จแล้วนะทุกคนนี่น้องเขาทำให้นะทุกคนมาดูนี่ นี่คือปลาหมึกที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ทำนะเขาทำให้นะเขาให้ผมกินก่อนทุกคนเกรงใจมากเลยมีไข่ดำๆไม่กินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้ก็คือจุ่ม
โอ้โหบิสมิลลาห์3 2 1ทุกคนมา โอ้โหน้ำลายไหล
ทีเดียวทีเดียวเลย
นี่คือ
หวานไหมมัน
หวานอุ้ยหวานมาก
สีดำหวาน
หวานมาก
มันหวานพวกดำๆนั่นแหละ
อ๋อจะไปแล้วเลย
ได้ อ่ะจุ่ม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  โอ้โห นี่นะฮะทุกคนของจริง
หมึกช็อต
ไม่ใช่
นะฮะหมายถึงฝนเนี่ยของจริง
ใช่เปียก
ฝนเนี่ยของจริง
ประมาณที่3 2 1
ทั้งตัวทั้งตัว มันต้องอย่างนี้หวานหวานไหมหวานไหม หวานไหม หวานกว่าที่กินแบบไม่สด 100% อ่ะ
ดู
Lebih
ขออีกตัวนะ
เอาเลย
ยังไงยี่อร่อยไหม
อร่อยจริง น้ำดำๆมันออกเลยหวานมาก
ซีฟู้ดอร่อย
หวานมากอ่ะ
กระดองมัน
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองกินพร้อมกันนะทุกคนมาซีฟู้ดซีฟู้ด โอ้ เป็นละมา3 2 1ไป
Dak be.
ทุกคนครับตอนนี้เรากลับบ้านแล้วนะฮะขอบคุณคนบ้านทอนด้วยนะฮะทุกคน แต่ว่าแบจะบอกนะเมื่อกี้เราแข่งใครได้นะ
เบยี่
แบยี่ได้ 2,000 นะ
ครับได้ครับ
มีเครื่องวะรู้สึกยินดีหรือว่ารู้สึก
ยินดี
ยินดีโอเค
ยินดีอย่างยิ่งอัลฮัมดุลิลละ
ไม่เอาจริงๆไอคลิปนี้แบตั้งใจอยากจะเพิ่มเงินเดือนให้ทุกคนเลย คนละ 2,000 แข่งไปอย่างนั้นแหละแต่ว่ารอบหน้าคงไม่มีอย่างนี้นะเอาได้จริง ทุกคนได้เงินเดือนเพิ่มหมดเลยไว้จริงๆตั้งใจจะมาไอ้นี่อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวขับรถให้แบด้วยแบจะอ้วก